เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mheenoi Gamer กับเกม7บาปแล้วก็คลิปในวันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชาปองตู้ใหม่ที่เป็นตู้ล่าสุดเลยในเกมนี้ก็คือตู้ของสลามนะครับริมุรุนะ หลังจากคลิปที่แล้วไปเนี่ยที่ผมเปิดกาชาตู้ของเซิร์ฟเกาหลีเป็นตัวชินนะครับผลปรากฏว่าไม่เกลือเกือบเกลือแล้วแต่ว่าตู้การันตีมันช่วยไว้พอดีก็เลยไม่เกลือนะครับท่านก็บอกพี่โอ้โหพี่อยากเห็นพี่เกลือจังเลยเนี่ยก็น้องๆก็อดไปนะคลิปที่แล้ว <laughs> ส่วนตู้ของริมุรุเนี่ยมันเป็นตู้ limited ซึ่งถ้ากิจกรรมเนี้ยหมดลงไปเนี่ยมันจะไม่มีให้เปิดอีกแล้วนะครับซึ่ง patch ของเซิร์ฟเกาหลีปัจจุบันเนี่ยก็ไม่มีตัวริมุรุมาให้เปิดนะแล้วก็ชาวแก๊งก็ไม่มีให้เปิดทางตัวเกมเขาก็ได้ออกไปเลยถ้าท่านไหนที่แบบพลาดในช่วงนี้ไปเนี่ยทุกท่านก็อดนะครับอดถ้าใครที่เป็นสายเก็บเนี่ยหรือว่าสายที่แบบสะสมเนี่ยพยายามหามาให้ได้แล้วก็เก็บซะอย่างนั้นยาวนะเอาออกไปแล้วเนี่ยไม่เอากลับมาแล้วด้วยนะครับยาวเลยซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะเปิดสัก180เพชรนะครับก็มาดูกันว่าจะเกลือหรือเปล่าแต่ผมค่อนข้างจะมั่นใจว่าฟอร์มมันเนี้ย top form นะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเกลือนะเอาจริง เน็ตมาเบิลกลัวไงกลัวผมไม่มีตัวรีวิวไงก็เลยส่งตัวรีวิวมาให้รัวๆเลยนะครับนะ โอเคนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปเปิดกาชาตู้ใหม่เนี่ย ถ้าไหนที่เพชรหมดแล้วก็อยากหาช่องทางการเติมเงินที่ไว้ใจได้แถมรวดเร็วก็ต้องร้านนี้เลยนะครับ Junebiko Shop บริการเติมเงินเกมมือถือที่ไว้ใจได้ซึ่งมีบริการเติมเงินเกมมือถือหลายเกมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น7บาท Overheat Identity 5 Summoner War นะครับแล้วก็อีกหลายเกมเลยถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะแอดการันตีนะแล้วก็ในช่วงนี้จะมีแพ็กเกจ3แพ็กเกจที่ผมคิดว่ามันเติมแล้วคุ้มนะครับจะเป็นแพ็กเกจ Rank Up ตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล5เลยคุ้มมากนะแพ็กเกจที่2เนี่ยจะเป็นแพ็กเกจ Hawk Pass ก็เป็นแพ็กเกจของสายประหยัดซึ่งราคาถูกมากแล้วก็อีกแพ็กเกจหนึ่งเนี่ยจะเป็นแพ็กเกจริมุรุนะครับริมุรุก็ตู้ใหม่ ถ้าไหนที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดตามข่าวสารบริการเติมเงินติดต่อ Facebook Fanpage Junebiko Shop ได้เลยนะครับโอเคไปเราไปเปิดกาชาปองกันดีกว่า นะน้องๆน้องๆที่แช่งพี่เนี่ยคลิปนี้อาจจะไม่เห็นพี่เกลือก็ได้นะครับนะเพราะว่าในช่วงนี้ฟอร์มเปิดกาชากำลังมาไงเกลือยากนะผมเนี่ย ไป ตูมแรกชิวๆไป เพราะผมคิดว่ามันก็ไม่ได้อยู่แล้วแหละตูมแรกอะ <laughs> นะครับชิวๆไป อย่าคาดหวังมันเยอะนะครับตูมแรก ชิวๆมา นี่นะครับแปลงร่างร่างสองด้วย ดูซิว่าจะโต้กลับไปได้ไหม แต่ว่าโดนต่อยเนี่ยตาม step นะครับทุกคลิปโดนต่อยทุกคลิปนะครับเมโลดัสโอ้โหอย่างชอบ ไปดึงเลย ต้องดึงเลยแล้วแหละ โดนแล้วแหละนะครับ <laughs> นี่ไง ตูมแรกไง SR ขึ้นไปเด็กเนี่ยโอ้โห3ตัว skip ไปเลยแล้วกัน สามฐานเสือมาครบ ขาดเฮาเซอร์ วันนี้ผมจะชิวๆนะ แต่ว่าถ้าเกิด180เพชรผมไม่ได้เนี่ย อาจจะไม่เปิดต่อนะ ดูก่อนนะครับ ตัวที่อยากได้เนี่ย ผมอยากได้ตัวน้องริมุรุ ไม่ใช่น้อง <laughs> น้องต้องมิริมนะครับ มิริมก็อยากได้ มิริมฟ้า เป็นตัวละครสาย damage ที่ค่อนข้างจะเอาเรื่อง แล้วก็มี skill ใบ ulti ด้วย อีกตัวหนึ่งก็ริมุรุฟ้านะครับ เป็นสาย damage แล้วก็เป็นสายแท้ง จะบอกว่าแท้งจ๋าก็ไม่ได้ เพราะว่า <laughs> มันก็มี damage อยู่บ้าง แถม skill ulti มันก็เหมือนดัสเขียวด้วย ก็เป็นสาย damage นั่นแหละนะครับ เป็นสาย damage กึ่งแท้งนะ โอ้ แต่ว่าตานี้สีลุ้งมาเลยนะ สีลุ้งมาเลย สวยไป จะเป็นริมูรุหรือว่าจะเป็นน้องมิริม ก็มาดูกันนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นพวกกลุ่มสลามเนี่ยแหละ สักตัวหนึ่งนะ คงจะไม่ได้พวกแบบฮาวเซอร์ พวกเกียร์มอหรือไม่ก็กิลเทนเดอร์หรอกนะ อาจจะไม่ซวยขนาดนั้นนะครับ ตัวแรก กอกิอุสนะครับ R นะ มีสีลุ้ง1ตัว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นตัวละครไหน ตัวที่2 ชิวชิว ทวีโก้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวละคร damage rank R ที่ดี SR ตัวที่3 เดฟรอสหรือว่าเดฟัสนั่นเอง ตัวที่4 ฮิวโก้นะครับ ตัวที่5 SR ตัวที่2ฟรีเซียนะ ก็ค่อนข้างไก่นะครับ มาไทชู โอเค ตัวไล่นะครับ ไอ้เชี่ยมตัวซ้ำ <laughs> เดี๋ยวมินิมารุเองมาทำไมเนี่ย เองได้ตัวฟรีไม่ใช่เหรอ เองจะมาซ้ำไม่ได้นะลูก โอ้โห อย่างชอบเลย วิเวียน skip ไปเลยแล้วกัน โอ้โห เรียบร้อย ตูมที่2ถามว่าเกลือไหมก็ไม่ แต่ว่าได้ตัวซ้ำ แต่รู้สึกว่าต้องเก็บ3เหรียญมั้ง 3เหรียญเหรียญลุงมั้ง ถึงจะเอาตัวละครพวกนี้ไปแลกเป็นตัวละครใหม่ แต่ก็นานอยู่ดีนะครับ คงจะไม่ได้ซ้ำ3ตัวติดหรอกมั้งนะ ไป ตูมที่3ไป ชิวๆไป สงสัย SSR จะออกอีกแล้วมั้งเนี่ย เนี่ยยกกันไปได้ด้วย ตัวอักษรสีแดงด้วย จะมาไหม ไหน แต่ว่าตัวอักษรตรงเนี้ยเป็นสีฟ้า จะมาไหมเนี่ย ยังไง โห เรียบร้อย ตูมที่3ด้วย คือมันออกเร็วอย่างเงี้ย ไอตัวใหม่เนี่ย SSR มันออกเร็วอย่างเงี้ย มันจะไม่ได้การันตีไง แล้วคือเป็นเบนิมารุออกด้วยไง โอ้โห จบแล้วนะครับ แผนที่สร้างไว้ แผนที่คิดไว้จบแล้วนะ ไป skip ตูมที่3เรียบร้อยนะครับ เกลือกิน โอ้โห อย่างชอบ ตูมที่4ตูมที่4นะ มา ดาบหักด้วย ตาปีศาจเป็นสีแดงด้วยกระพริบด้วย กระพริบด้วยแล้วก็มีตัวอักษรสีแดงทางซ้ายมือไม่ใช่ทางขวามือนี่ยกกลับไปได้ด้วยยังไงไม่ไหวบอกไหว ตัวอักษรสีทองนะครับมาสีทองก็สีทองอ่ะมา ไป เรียบร้อยนะครับเสมอต้องมารอลุ้นกัน โอเคก็ยังได้อยู่นะ โอ้กี่ตัวหนึ่งตัวนะครับมา สีทองตัวแรก โอ้โหเกลียมอ มาทุกคลิปจริงๆนะ สีทองตัวที่สองโอ้โห ฮาวเซอร์ สามชามาครบเลยไหมล่ะ SSR ยูเทนเดอร์แดงมาเลยไหมล่ะอย่างเงี้ย มา กรอกิอุสนะครับตัวที่สี่ ไม่ตัวที่สามสิ ตัวที่สี่ ไทชูนะ ชิวๆไปน้องๆ ตัวที่ห้าโอ้โหโดเกต ตัวอะไร
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
ไอ
面白かったぜ。
โอ้โหผมนี้อย่างชอบเลยกิลเทนเดอร์ไม่มาเฮาเซอร์มาแทนทุย มาทำไมวะเนี่ยพวกเนี้ย สามทหารเสือเนี่ยมาทำไม ไม่ได้อยากได้เลยไอ้สอง อย่างชอบโอ้โห ปวดกระบาลเลย ตูมที่ห้าอีกสองตูมจะหมดแล้วไอ้สองริมุรุมิริม <laughs> ไม่มาจริงๆอ่ะ ถามจริง ผมจะเกลือแบบนี้ไม่ได้นะ ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะตู้เนี่ยไม่มีแบบย้อนหลังด้วยนะ เอาออกไปแล้วออกไปเลยนะตู้เนี้ย สีทองด้วยตัวอักษรโอ้โหแต่ดาบหัก ยังไง เสมอด้วย สีทองมาแต่ไกลเลยสี่ตัวด้วย สคริปต์ ตูมสุดท้ายแล้วเพชรหมดไวเหมือนโกหกนี่มันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ <laughs> มา ตูมที่หกตูมสุดท้ายแล้วจะมาไหม กิ่งไม้ <laughs> โอ้ย หมดอนาคตเอ้ยแต่ว่าแปลงร่างเป็นร่างสามนะ ยังไง ตอนที่ป่าออกก็มีกิ่งไม้มา ดูซิว่าตูมเนี้ย ริมุรุหรือว่ามิริมจะมาหรือเปล่าเป็นกิ่งไม้ด้วย เขาเรียกว่าพลิกเกมไงพลิกเกม แต่สีทองนะ โอ้โหเสมอด้วย แต่ก็ยังเป็นสีลุงนะครับการันตีนะ มา ตัวแรกนะครับ ไอชูโอเค อ่ะ ตัวที่สองไซมอนตัวนี้ก็ไปลิงก์ ulti ให้กับตัวของสเลเดอร์ฟ้าได้แต่ว่าผมมี ulti เต็มแล้วนะ ตัวที่3สีทองลุงเคนนะครับ ตัวที่4รุ่นนะครับ โอ้ตัวที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่เป็น SR โอเคอาร์เธอร์อันติเต็มแล้วตัวเนี้ย <laughs> ไอชูนะครับจะถึงยัง ยังไม่ถึงอีกเหรอ โอเคสีลุงนะครับตัวอะไร
โหมึงดู กูยืนขึ้นเลยนะเนี่ย
เดลเดรด้วยมันจบแล้วนาคินโอ้ยเรียบร้อยตู้ที่แล้วโมไว้อย่างดีนะครับไม่เกลือมาตู้เนี่ยบอกเลยว่ายับ สคริปต์ไปเลยแล้วกัน นี่ไง SSR ตัวใหม่ด้วยนะเดลเดรโอ้โหไม่ได้อยากได้เลย น้องมิลิมก็ไม่มาด้วยความเกลือนี่มัน <laughs> โอเคนะทุกท่านสมใจอยากท่านไหนที่แบบอยากเห็นผมเกลือก็ ค <laughs> ลิปนี้เรียบร้อย เกลือกิน <laughs> โอ้ยตายตาย อย่างชอบเลยผมเนี่ยบอกเลยว่าเค็มปัดเพชรก็เหลือ25 เม็ดเดี๋ยวเก็บไปซื้อแฟชั่นของป๋าก็นั่นแหละนะครับผมก็อาจจะไม่เปิดต่อแล้วนะ ไม่ได้ก็ไม่ได้นะ <laughs> เพราะว่าตัวละครทั้ง3ตัวเนี่ยถ้าถามว่าเปิดมาแล้วได้เนี่ยจะปั้นไหมผมก็บอกเลยว่าอาจจะไม่ปั้นหรือว่าปั้นไว้แค่เลเวล65หรือว่า60นะครับ ก็โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ตามสภาพนะครับ <laughs> ถ้าเกิดใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้ผมในคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากกดติดตามนะครับแต่ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม <laughs> เรียบร้อยเกลือกิน